วิธีตั้งค่าไม่ให้มิจฉาชีพทักไลน์เราได้ มิจฉาชีพทักไลน์เรามาได้ยังไง ก็เพราะบางคนใช้เบอร์โทรเชื่อมโยงในการเพิ่มเพื่อนเอาไว้ ดังนั้นให้เรารีบไปตั้งค่าด่วน หรือบางคนที่ตั้งเป็น ไอ ดี ไลน์ไว้ แต่ไม่อยากให้คนอื่นค้นหาเราเจอเพื่อความเป็นส่วนตัวทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เข้าไปที่แอป ไลน์ ไปที่หน้าหลัก ไปที่ตั้งค่า แล้วไปที่ความเป็นส่วนตัว กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วให้มาดูตรงนี้อนุญาตให้เพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ให้กดปิดค่ะ เมื่อเรากดปิดแล้วคนอื่นจะไม่สามารถนำ ไอ ดี ของเราไปแอดเพื่อนได้ แล้วให้กดย้อนไปหน้าการตั้งค่า และเลื่อนหาคำว่าเพื่อน กดเข้าไปเลยค่ะ ตรงคำว่าเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ ให้เรากดปิดค่ะ เมื่อเรากดปิดเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติแล้ว เวลาเพื่อนเมมเบอร์โทรของเราไว้เพื่อติดต่อก็จะไม่มีการแนะนำให้เป็นเพื่อนกันในไลน์ต่อค่ะ จากนั้นตรงที่อนุญาตให้ผู้ใช้อื่นเพิ่มเป็นเพื่อน ให้กดปิดได้เลยค่ะ และเมื่อเรากดปิดแล้ว คนอื่นจะไม่สามารถนำเบอร์โทรของเราไปแอดเป็นเพื่อนเราได้ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว กรณีที่เราจะแอดเป็นเพื่อนกับใคร ก็ให้เรานำเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ของคนนั้นมาแอดเป็นเพื่อนในไลน์ได้เลย ค่ะ เพื่อนๆเราไปทำกันดูนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่าดีมีประโยชน์ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ มีสาระดีๆมาบอกค่ะ